ภายในไม่กี่ชั่วโมง2 เมตร น้ำขึ้น2 เมตร ฉะนั้นมันด่วนที่สุดทำคืนนี้เลย ท่านรัฐมนตรี ต่างๆก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ามาท่วมแล้วไม่เป็นไรจะช่วยทีหลัง เราต้องช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ช่วยทีหลัง ตอนนี้ ผู้ที่มาประชุมนี้ก็สนใจในเรื่องจะช่วยเดี๋ยวนี้ และถ้าช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องช่วยทีหลัง ไม่ต้องเสียงบประมาณตั้งกี่หมื่นล้าน ใครจะไม่ขวัญเสีย เพราะว่าการช่วยของราชการนี่เขาก็รู้ว่า กว่าจะได้ช่วยอีกปี2 ปีไม่รู้ จะได้ ท่านรัฐมนตรีคลังบอกมีเงิน เอามาให้ เอาเงินมาให้มันกินไม่ได้ ต้องสร้างต้องซ่อมต้องทำอะไรกินเวลาเป็นเดือน ไม่ได้นึกถึงความเดือดร้อนของประชาชน ความเดือดร้อนของประชาชนนั้นนับเป็นล้านไม่ได้นับ
คิดถึงเสร็จพ่อร9ถ้าพ่ออยู่ไม่ท่วม พ่อบอกแล้วหาดใหญ่เป็นกระทะ ตอนที่พ่อมาเรายังไม่รับเลยท่านมากลางคืนเลยมาถึงสั่ง ตัดถนนเลย ถ้าพ่ออยู่ไม่ถึงขนาดนี้